สำหรับที่เราพูดคุยกันจะเป็นในเรื่องของเมนูน้ำผักผลไม้นะคะ แต่จริงๆแล้วสำหรับผู้สูงอายุหรือคนที่ต้องการจะชะลอวัย สิ่งสำคัญคือเมนูอาหารมื้อหลักนะคะ ซึ่งแน่นอนเราก็ยังคงแนะนำว่าจะต้องทานอาหารให้ครบหลัก5หมู่นะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะอาจารย์ว่าสำหรับโรคที่พบบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยสูงอายุหรือวัยแรงงานซึ่งเริ่มเป็นนะคะ อันแรกก็คือในส่วนของกลุ่มโรคเบาหวานนะคะ เราพบว่าแนวโน้มสูงขึ้นมากผู้ป่วยโรคเบาหวานบางคนจะมีความเข้าใจว่าไม่ให้กินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตหรือตระกูลแป้งบอกห้ามเลย จริงๆเราไม่ได้ห้ามนะคะ เรายังคงแนะนำว่าให้กินอาหารให้ครบ 5 หมู่อยู่เหมือนเดิมนะคะ อย่างเช่นในส่วนของคาร์โบไฮเดรตนะคะเราก็แค่ดูในส่วนของคุมปริมาณนะคะคาร์โบไฮเดรตอย่างเช่นถ้ารับประทานอาหารที่เป็นข้าว1ทัพพีเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าข้าว1ทัพพีจริงๆแล้วเนี่ยเทียบกับถ้าทานชอบทานข้าวเหนียวก็จะแค่ครึ่งทัพพีนะคะหรือถ้าเป็นขนมจีนก็จะแค่1กระจับเองนะคะ อันนี้คือในส่วนของคาร์โบไฮเดรตนะคะ ส่วนในส่วนที่2คือผักผลไม้ พอเข้าสู่วัยสูงอายุเนี่ยจะเป็นเมนูที่เราแนะนำว่าควรจะกินผักเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วผักที่เราเน้นก็คือจะเป็นผักที่มีกากใย แต่ก็ต้องระวังนะคะว่าความหวานในส่วนของผักเนี่ยค่ะ ผักบางอย่างก็จะมีความหวานที่ค่อนข้างมาก ก็อันนี้ก็ต้องระวังผลไม้ก็เช่นกันนะคะว่าถ้าเป็นผลไม้ที่มีรสหวานนะคะ ก็แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงถ้าไม่จำเป็นนะคะ ต่อมาคือหมวดเนื้อสัตว์ ผู้ป่วยเบาหวานเองก็ยังคงต้องทานเนื้อสัตว์ เพียงแต่ว่าลักษณะของเนื้อสัตว์ อยากให้เป็นในส่วนของปลา หรือลักษณะของการทำเนี่ยอยากจะเป็นปลานึ่งมากกว่านะคะ ส่วนอาหารในกลุ่มสุดท้ายคือหมวดไขมันหรือน้ำมัน อันนี้ยังคงจำเป็นนะคะ แล้วถามว่าต้องคุมไหมยังคงต้องคุมนะคะ ถึงแม้ผู้ป่วยบางคนบอกว่าอันนั้นก็กินไม่ได้ อันนี้ก็กินไม่ได้ ไขมันเนี่ยสำหรับคนเฉพาะความดันโลหิตเป็นไขมันสูงเฉยๆหรือเปล่า ทำไมคนเบาหวานเนี่ยจะต้องโดนคุมไขมันด้วยนะคะ กินได้อยู่นะคะ แต่คราวนี้ไขมันที่แนะนำให้กินก็คือจะเป็นน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันถั่วพวกนี้ได้หรือเปล่านะคะ เช่นกันพวกนี้เวลาอ่านดูนะคะ ดูที่ฉลากโภชนาการนะคะ จะเห็นว่าจะมีน้ำตาลหรือว่าสารคาร์โบไฮเดรตเนี่ยแฝงอยู่ในสารอาหารต่างๆ ค่อนข้างเยอะมากนะคะคราวนี้เรามาดูว่าเมนูง่ายๆที่ท่านจะทานทำกินเองนะคะที่บ้าน อันนี้ก็พยายามคัดสรรเมนูมาให้ วันนี้เราแนะนำทำเป็นเมนูอะไรดีคะ
ค่ะวันนี้นะคะอาจารย์พึ่งคะเราก็จะทำเมนูนะคะเส้นบุกผัดข่าธัญพืชนะคะ
อาจารย์อธิบายองค์ประกอบหรือสรรพคุณของแต่ละวัตถุดิบแต่ละอย่างได้ไหมคะว่าเหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานยังไงอะค่ะ
ค่ะวัตถุดิบหลักของเราเลยนะคะก็คือเส้นบุกนะคะก็เส้นบุกนะคะก็จะเป็น อาหารนะคะที่มีแคลอรี่ต่ำนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วนะคะมีแป้งน้อยแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะแล้วก็เขายังช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีด้วยค่ะแล้วก็ส่วนที่2นะคะก็จะเป็นพวกธัญพืชต่างๆนะคะในส่วนของธัญพืชก็จะมีพวกเบต้าแคโรทีนนะคะอาจารย์มีในส่วนของวิตามินค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะก็จะช่วยเกี่ยวกับให้ร่างกายเรานะคะแข็งแรงแล้วก็ ช่วยชะลอวัยได้ด้วยค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นตัวขึ้นฉ่ายค่ะตัวขึ้นฉ่ายเองนะคะก็ช่วยในการควบคุมความดันได้ด้วยค่ะ
ที่อาจารย์บอกนะคะ เราจะไม่ได้ใช้ข้าว ซึ่งเราบอกแล้วว่าข้าวเนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตค่อนข้างสูง อาจารย์ก็หลีกขึ้นมาว่าใช้เป็นตัวเส้นบุกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเส้นบุกเนี่ยก็หาซื้อไม่ยากนะคะ
ใช่ค่ะ
จะมีขายทั่วไป
ใช่ค่ะ
ส่วนผักเนี่ยอาจารย์ก็เลือกใช้เป็นผักรวม
ค่ะ
ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน หรือถ้าเกิดยิ่งเป็นผู้สูงอายุนะคะ ข้อดีของการใช้ผักรวมคือจะเห็นว่าสีสันจะสวยงามนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุกลุ่มหนึ่งคือบางครั้งเนี่ยไม่อยากรับประทานอาหารนะคะ คราวนี้อาจารย์มาสาธิตวิธีการทำแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใช้น้ำมันนะคะเทลงไปบนกระทะเลยค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะใส่กระเทียมลงไปค่ะ
อันนี้ก็คือเจียวให้กระเทียมเหลืองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ
ใส่หมูก็คือพอให้หมูสุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราก็จะรวนให้หมูพอให้หมูสุกแล้วก็หอมนิดหนึ่งค่ะอาจารย์
เริ่มหอมแล้วค่ะ
ต่อไปขั้นตอนที่4นะคะเราก็จะใส่ธัญพืชผัดลงไปนะคะ ใส่หมดเลยนะคะอาจารย์
ธัญพืชนี่ถ้าเกิดให้ผู้สูงอายุนะคะ ง่ายก็คือ ลวกหรือต้มก่อนนะคะ จะได้นิ่ม
ต่อไปพอได้ที่แล้วนะคะเราก็จะใส่เส้นบุกกันค่ะ เทลงไปเลยนะคะ
ปริมาณเส้นบุกนี่แล้วแต่เลยนะคะ ว่าจะจัดสักสำหรับกี่ท่านทานนะคะ
ค่ะ
คราวนี้แล้วเครื่องปรุงนะคะอาจารย์สำหรับการเติมรสชาติ
ค่ะพอเรารวนจนได้ที่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์เราก็เริ่มใส่เครื่องปรุงค่ะเป็นซอสปรุงรสนะคะอาจารย์
ซอสปรุงรสนี่ก็เช่นกันนะคะ จริงๆสำหรับผู้สูงอายุอะค่ะเราไม่อยากให้กินอาหารรสจัดมากคำว่ารสจัดนี่คือไม่ใช่เผ็ดอย่างเดียวนะคะ เปรี้ยวจัดหวานจัดเค็มจัดก็ไม่ดีนะคะ
ต่อเลยนะคะซีอิ๊วค่ะ แล้วก็เป็นซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะคะ ต่อไปก็เป็นน้ำตาลค่ะ ใส่ในปริมาณเล็กน้อยพอตัดรสชาตินะคะไม่ต้องมากค่ะ
นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ อันนี้คือสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเราก็ควบคุมปริมาณน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ
เราอาจจะชิมรสชาติดูก่อนนะคะถ้าหากว่ารสชาติได้ที่แล้วเราก็พอค่ะแต่หากว่ายังอ่อนไปเราก็สามารถเติมเกลือหรือน้ำปลาได้อีกเล็กน้อยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเมนู เส้นบุกผัดธัญพืชสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ คือประโยชน์คือแทนที่จริงๆมีคนก็ถามว่าทำไมไม่ใช้เป็นข้าวผัดเป็นข้าวได้ไหมคะอาจารย์แทนเส้นบุก
เป็นข้าวก็ได้ค่ะแต่ว่าข้าวจะมีคาร์โบไฮเดรตมากค่ะอาจารย์แต่ว่าถ้าเป็นเส้นบุกคือเขาจะแคลอรี่ต่ำค่ะและขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็จะใส่ขึ้นฉ่ายนะคะโรยลงไปเล็กน้อยนะคะ
อันนี้นอกจากประโยชน์แล้วจะเพิ่มความสวยงามและกลิ่นหอมด้วยนะคะของตัวขึ้นช่าย
ใช่ค่ะเพิ่มความอยากอาหารด้วยค่ะอาจารย์
นี่ค่ะ
นะคะพริกไทยเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะเนี่ยอาจารย์ดูสีสันหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็รสชาติดีด้วยค่ะเพราะว่าตัวเส้นบุกเองนะคะเขาจะไม่หนืดแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปค่ะอาจารย์
อันนี้ก็คือถือว่าเสร็จแล้วตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เวลาตักใส่จานนะคะถ้าสำหรับผู้สูงอายุอะค่ะบางท่านเนี่ยจะไม่มีความอยากอาหารเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเอาส่วนที่เป็น สีสันเนี่ยค่ะ โชว์ให้เห็นนิดนึงว่า มันสวยงามมันน่ากิน หรือถ้าบางคนที่มีปัญหาเรื่องการเคี้ยวนะคะหมูเนี่ยอาจจะหั่นชิ้นเล็กลงอีกนิดนึงก็ได้นะคะหรือบางคนก็เลือกใช้เป็นหมูสับเพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยรับประทานได้ง่ายขึ้น ค่ะนี่ก็จะพร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วนะคะ เส้นบุกผัดธัญพืชค่ะ